แล้วเอ้ยว่าก็ได้ หักใส่นิดนึงอะนะ <laughs> มีฟองมีหยังมันอยู่ สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หลังจากที่ได้นำรถดินมาถมบริเวณด้านหน้าโคกหนองนา ก็ปรับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาเท่านี้ก่อนครับ เอาเท่านี้ก่อน เพราะว่าก็ยังไม่แล้วเสร็จ เพราะว่า ยังเหลือต้นไม้ ที่ติดกับทางหลวงอยู่ ก็จะได้ หามีดหาอะไรมาตัดนะครับ เพราะว่า ด้านล่างนี้เป็น มีท่อเมนประปา อยู่นะครับ ซึ่งได้ ได้หักได้แตกครั้งหนึ่งแล้ว นะครับ ก็เป็นการปรับพื้นที่นะครับ เป็นการปรับพื้นที่ ด้านหน้าโคกหนองนา นะครับ ก็ได้กว้างขึ้นมาอีก หน่อยนึงนะครับ วันนี้ประทับใจ รถไถเป็นอย่างมากวันนี้ ทำงานได้ดีมากเลยนะครับ นี่ฮะ ปรับตรง ถนนเข้าไปอีก นะฮะ ทำจน เป็นที่น่าพอใจของรถไถเลยแหละ รถไถ ตรงนี้ไม่ สวยไม่งามเขาก็ปรับดันให้ นะครับ ตอนนี้ยังใช้น้ำของ อบต.สร้างมิ่งอยู่ บ่อบาดาลยังไม่ได้ เจาะนะครับ ตอนนี้ ก็เป็นการปลูก ต้นไม้เล็กๆน้อยๆไว้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวลงดาวเรือง ต้นมะม่วงต้น อะไรอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตรงริมนู้นนะครับ มะม่วง ต้นขนุนต้นอะไรอยู่ทางนู้นนะครับ ภาพรวมก็ ยัง ยังขาดน้ำอยู่นะครับ ยัง บ่อน้ำ ก็ ซึมมาเล็กน้อย อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่า รอเอาฝุ่นลงก่อน เก็บไว้เป็นความทรงจำก่อนทำหลังทำจะเป็นอย่างไร นะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นบ่อใหญ่ รอน้ำ กำลังหาทีมงานมาเจาะบาดาลอยู่นะครับ ก็อีกไม่นาน อีกไม่นานโปรดติดตาม ตรงนี้จะเป็น ว่าจะทำเป็น ด้านข้างโคกหนองนา ตรงนี้นา นาฝั่ง ขวาแล้วก็นาฝั่งซ้ายทางนู้นนะครับ ไหนลองมาดูน้ำสิ น้ำซึมตรงนี้มีเล็กน้อย มีนกด้วย นกก็เล่นน้ำไปแล้ว แต่ตรงนี้มีน้ำเยอะเลยนะครับ ตรงคลองไส้ไก่ตรงนี้ นี่ไงน้ำ โอ้ ออกมาได้ไง ออกมาได้ไง ออกมาเยอะๆ มาให้เต็มเลย ช่วงรอน้ำฝนนี่ อืม รอน้ำฝน ที่บ้านในน้ำออกอยู่นะ น้ำออกจากธรรมชาติเลยนี่ น้ำก็ใสอยู่นะ ถ้ามีเยอะพอประมาณเอาปลามาปล่อยเลยเนี่ย เดี๋ยวให้มันปรับสภาพดินปรับสภาพน้ำก่อนนะครับ นี่คือโคกหนองนาตรงบริเวณหน้าวัดป่าเทพนิมิตรนะครับ บ้านโนนชาติ ตำบลสร้างมิ่ง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ ด้านหน้าโคกหนองนาก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ไม้หลากหลายชนิดไว้จำหน่ายนะครับ ซึ่งมีหลายร้านค้า ตอนนี้จะเป็นสินค้าโอท็อปของชาวสร้างมิ่งแล้วตำบลสร้างมิ่งแล้วนะครับ สายยาวไปเลยนะครับนี่มีแต่ผู้แหล่งผลิต เพาะพันธุ์ต้นไม้ขายนะครับ ช่วงนี้ช่วงปลาย ธันวาคมครับ ก่อนจะสิ้นปี ปลายปี นะครับ เป็นธรรมดาครับก็คือไม่มีน้ำ ตอนนี้อาศัยน้ำประปา อบต.สร้างมิ่งมา ไว้สำหรับรดต้นไม้ เฉยๆครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ช่วงเย็นเดี๋ยวช่วงเย็นจะมารดน้ำต้นไม้อีกอยู่ วันนี้ได้ ได้งานก็คือการปรับพื้นที่ตรงด้านหน้า โคกหนองนานะครับ เนี่ย อย่าไปนู่นเลย โอเค เจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ